กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายชวลิต วิชยสุทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม พรรคเพื่อไทย กระผมมีข้อสังเกตข้อท้วงติง ต่อการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตั้งไว้ สามจุดสาม ล้านล้านบาท โดยมีข้อพิจารณาว่า งบประมาณที่รัฐบาลนำเสนอนั้น สะท้อนการแก้ปัญหาของประเทศชาติและประชาชน ได้ตรงจุด ตรงกับปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อน หรือไม่อย่างไร เมื่อพิจารณางบประมาณที่ตั้งไว้ สามจุดสาม ล้านล้านบาทนั้น จะพบว่าเป็นรายจ่ายประจำถึง สองจุดห้า ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดห้า ของวงเงินงบประมาณ ส่วนรายจ่ายเพื่อการลงทุน กำหนดไว้เพียง หกแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเศษ คิดเป็นสัดส่วนเพียงร้อยละ ยี่สิบจุดห้า ของวงเงินงบประมาณ นอกจากนั้นก็เป็นรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง และรายจ่ายเพื่อชำระคืนต้นเงินกู้ ท่านประธานที่เคารพครับ มีประเด็นที่น่าเป็นห่วงสำหรับการจัดสรรงบประมาณในรอบหลายปีที่ผ่านมาก็คือ ประเทศไทยมีงบรายจ่ายประจำถึงประมาณร้อยละแปดสิบ หรือใกล้เคียง และมีงบลงทุนเพียงประมาณ ร้อยละยี่สิบ รายจ่ายประจำเพื่อนสมาชิกได้บอกไปบ้างแล้วได้แก่อะไรบ้าง เช่น รายจ่ายหมวดเงินเดือน และค่าจ้างประจำ หมวดค่าสาธารณูปโภค หมวดค่าตอบแทนเป็นต้น ส่วนรายจ่ายที่เป็นงบลงทุนนั้น เป็นรายจ่ายอันมีลักษณะเป็นการลงทุน เพื่อให้ได้มาเพื่อประโยชน์ตอบแทน เช่น โครงการก่อสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาประเทศเป็นต้น ถ้าจะอธิบายให้ประชาชนทางบ้านเข้าใจง่ายๆ อาจเปรียบเทียบประเทศของเราเป็นบริษัทหนึ่งในโลกใบนี้ ปีนี้ตั้งงบวัดพัฒนาไว้ หนึ่งร้อยบาท สมมุติว่าอย่างนั้น ปรากฏว่า แปดสิบ บาทเนี่ย หมดไปกับเงินเดือนพนักงาน มีเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นที่นำมาลงทุน เพื่อจำหน่ายสินค้าของบริษัท ถามว่าบริษัทจะไปรอดไหม ลำบากครับท่านประธาน ประเทศก็เช่นกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดไปกับงบประจำ มีงบลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นประเทศของเราก็จะพัฒนาช้ามาก เพราะอุ้ยอ้ายไปกับงบประจำ แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับท่านประธาน ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนซึ่งมีน้อยอยู่แล้วเนี่ย ยังใช้ลงทุนแก้ไขปัญหาประชาชนอย่างไม่ตรงจุดอีก ซึ่งตั้งแต่เช้าท่านผู้นำฝ่ายค้านก็ดี เลขาธิการพรรคและเพื่อนสมาชิก ก็ได้ให้ความเห็นมาเป็นลำดับ จะเห็นภาพชัดเจนว่ารัฐบาล ยังแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด ทำไมผมกล่าวเช่นนั้นท่านประธาน เป็นที่ทราบกันดีว่า รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์หนึ่งและสอง บริหารประเทศมา หกเจ็ด ปีงบประมาณแล้ว ใช้งบประมาณไปเกือบ ยี่สิบ ล้านล้าน ตัวเลขกลมๆ แต่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้ ข้อมูลเชิงประจักษ์ก็คือ คนจนเต็มเมืองกว่า สิบสี่ ล้านคน ซึ่งเป็นเหตุการณ์เกิดก่อนวิกฤตไวรัสโควิด หลังไวรัสโควิดระบาด ล่าสุดเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ไม่ใช่พวกเราคาดการณ์นะครับ ธนาคารโลก แจ้งข่าว รอยเตอร์ ผ่านมาทางรอยเตอร์คาดการณ์ว่า จะมีคนไทยตกงาน แปดจุดสาม ล้านคน เกือบ สิบ ล้านคน แต่ การจัดสรรงบประมาณประจำปี หกสี่ ในปีนี้ ยังปฏิบัติตามรูปแบบเดิม คือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แทบจะเหมือนเดิม รัฐบาลละเลยไม่ได้กำหนดยุทธศาสตร์ที่เข้มข้น ผมใช้คำว่าเข้มข้น ที่ทุกกระทรวงทบวงกรม ควรเสียสละภารกิจ หรือพันธกิจ หน่วยงานของตนเองลงชั่วคราว แล้วหันมาพุ่งเป้ามุ่งดูแลประชาชน ที่กำลังอ่อนแอ จากพิษภัยเศรษฐกิจหลังวิกฤตไวรัสโควิด ซึ่งการที่จะทำได้ รัฐบาลจะต้องมีนโยบายที่แน่วแน่ สั่งการเป็นนโยบายให้ชัดเข้มข้น เพราะบ้านเมืองประชาชนมีวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ รัฐบาลยังทำไม่เข้มข้น ผมจะขอยกตัวอย่าง ในงบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาท แยกยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณออกเป็นเจ็ดยุทธศาสตร์ ปรากฏว่า ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดยุทธศาสตร์ ได้รับงบประมาณถึง สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษ คิดเป็นสัดส่วนถึงร้อยละ สิบสองจุดหก ของงบประมาณทั้งหมด กระผมจึงมีข้อสังเกตมีข้อท้วงติงว่า ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจช่วงนี้ ควรชะลอ หรือใช้งบเกี่ยวกับความมั่นคง โดยเฉพาะ การซื้ออาวุธลงก่อนชั่วคราวจะได้ไหม ควรให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจปากท้องประชาชน เป็นสำคัญก่อน ผมทราบดีและจำคำประพันธ์สำคัญ ที่ฝ่ายความมั่นคงเตือนสติตนเอง คือ แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบให้พร้อมสรรพ ซึ่งการมีอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อมสรรพ นับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกองทัพ แต่ก็ควรปรับยุทธศาสตร์ให้เข้ากับสถานการณ์ของบ้านเมือง เช่น ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจปัจจุบัน ควรใช้ยุทธศาสตร์พึ่งตนเอง พึ่งตนเองอย่างไรยกตัวอย่าง ในการพิจารณาพรบโอนงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทที่ผ่านมา มีการชี้แจงโครงการพัฒนาสร้างปืนใหญ่ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอ ของกระทรวงกลาโหม เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงด้วยความภูมิใจว่า ปืนใหญ่ของไทย ยิงได้ไกลกว่าปืนใหญ่ที่สั่งซื้อ จากต่างประเทศ พวกเราได้ฟังก็ดีใจครับ ที่ทหารไทยเก่ง สร้างปืนใหญ่ได้มีประสิทธิภาพ ก็หวนนึกไปถึงอดีตถึงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง ซึ่ง เป็นวีรกรรมที่เลื่องลือในอดีต แต่โครงการพัฒนาสร้างปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอ กลับถูกรัฐบาล ปรับลดงบลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดถูกปรับลดไป สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท จึงขอฝากข้อสังเกตข้อท้วงติงไปยังรัฐบาลว่า ในรัฐในสถานการณ์เศรษฐกิจเฝือกเคืองเช่นนี้ ประเทศไทยควรใช้ยุทธศาสตร์พึ่งตนเองเป็นสำคัญ ทหารไทยเก่งๆมีมากมาย ต้องสนับสนุนให้งบประมาณ ให้งบวิจัย แต่โครงการวิจัยประยุกต์ และการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ ยุทโธปกรณ์ ในปี หกสี่ ถูกปรับลดงบลงไปมาก ผมดูข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างปี หกสี่ กับ หกสาม ทั้งๆที่ควรจะมีงบพัฒนางบวิจัย อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ จากการติดตามข่าวสาร ภาคเอกชนของไทย สามารถผลิตรถถังรถยานเกราะ จำหน่ายยังต่างประเทศได้ หากภาครัฐร่วมมือกับภาคเอกชนของไทย ในยุทธศาสตร์พึ่งตนเองก็จะเป็น ยุทธศาสตร์ที่เป็นความจริงขึ้นมา เราอาจจะไม่ต้องไปซื้อสไตรเกอร์จากอเมริกาก็เป็นได้ในอนาคต ถ้าไม่พึ่งตนเอง เอาแต่ซื้อจากต่างประเทศ ก็อาจจะถูกครหานินทาว่า สร้างเองพัฒนาเอง ไม่มีค่าคอมมิชชั่นใช่ไหม สู้ซื้อจากต่างประเทศไม่ได้ ถ้ายังจำกันได้สมัยรุ่นปู่ย่าตายายของเรา ส่งทหารไปช่วยเกาหลีรบ ปัจจุบันรุ่นหลาน ประเทศไทยกลับต้องซื้อเครื่องบินฝึกรบจากเกาหลี อะไรที่ทำให้บ้านเมืองกลับตาลปัตรเช่นนี้ ดังนั้นการพึ่งตนเองอุดหนุนส่งเสริมคนเก่ง ให้เขาทำงานให้บ้านเมือง ก็จะเป็นเหมือนที่ประเทศเพื่อนบ้าน ของเราเนี่ย ได้พัฒนาก้าวไกลไปกว่าเรามากแล้ว ท่านประธานที่เคารพครับกระทรวงอื่นก็เช่นกัน ที่จะต้องใช้งบประมาณให้ถูกกับสถานการณ์ ขอยกอีกตัวอย่าง งบของปภกระทรวงมหาดไทย ในการซื้อเฮลิคอปเตอร์สองลำในปีหกสี่ งบเกือบ สองพัน ล้านควรชะลอไว้ก่อน เพราะได้ไปแล้วสองลำในปีหกสาม พอเศรษฐกิจดี ก็ค่อยตั้งใหม่ ช่วงนี้ ตัดใจ เอางบมาแก้ปัญหาน้ำเพื่อการเกษตร ภารกิจเรื่องภัยแล้งก็อยู่ในภารกิจของปภเช่นกัน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเกษตรกร ของประชาชนในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ หลังไวรัสโควิดระบาด ได้ตรงจุดกว่า ท่านประธานที่เคารพครับ มีประเด็นแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นในการจัดสรรงบประมาณปีหกสี่ ในการแก้ไขปัญหาไวรัสโควิดด้วยเช่นกัน แต่ ผมเห็นว่าผิดฝาผิดตัว และที่สำคัญ กำหนดวัตถุประสงค์ไว้กว้างๆจับต้องไม่ได้ คือมีการตั้งงบประมาณถึง สี่หมื่น ล้านบาทเศษ เป็นค่าใช้จ่ายในการบรรเทา แก้ไขปัญหาและเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด แต่กลับเอางบเนี้ยไปตั้งไว้ในงบกลาง ในอำนาจของนายกรัฐมนตรี ปกติการจัดสรรงบประมาณ ก็ต้องมีแผนงานโครงการ ไว้ให้สภาได้ตรวจสอบในขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะออกไปเป็นกฎหมายมีผลบังคับใช้ การตั้งงบประมาณกว่า สี่หมื่น ล้าน มาไว้ในงบกลาง โดยไม่มีแผนงานโครงการให้ตรวจสอบ ก็เปรียบเสมือนตีเช็คเปล่า เป็นการดำเนินงานที่ผิดหลักการ การจัดทำงบประมาณ ซึ่งน่าเป็นห่วง อยากฟังเหตุผลนี้เหมือนกันว่าทำไมทำเช่นนี้ ผมจึงขอทักท้วง ไว้เป็นที่ปรากฏในการประชุมสภาในวันนี้ ท่านประธานที่เคารพครับในประการสุดท้าย ในการบริหารและพัฒนาประเทศ มิใช่ขับเคลื่อนด้วยงบประมาณแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่การสร้างความเชื่อมั่นประเทศ ทางด้านการเมืองการปกครอง ตามระบอบประชาธิปไตย จะมีผลต่อความเชื่อมั่นทางด้านการลงทุน ทั้งในประเทศ และที่จะมาจากต่างประเทศ เรื่องนี้มีความสำคัญยิ่ง ไม่น้อยไปฝ่าการทุ่มเทงบประมาณ รัฐบาลจึงควรให้ความสำคัญ สร้างความเชื่อมั่นประเทศให้มากกว่านี้ เมื่อช่วงเช้า ผมได้ยินท่านท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึง นโยบาย รวมใจคนไทยสร้างชาติ ผมฟังแล้วก็ตื่นเต้นครับ อยากให้แนวคิดรวมใจคนไทยสร้างชาติ เป็นผลสำเร็จ เราจะได้หลอมรวมปรองดองสมานฉันท์ ร่วมกันแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ แต่นโยบายดังกล่าวไม่มีทางจะสำเร็จได้เลย หากกติกาบ้านเมืองยังไม่มีความยุติธรรม นั่นก็คือ กฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง แม้กระทั่งเด็กนักเรียนลูกหลานนักศึกษาเยาวชน ก็ยังออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยที่แท้จริง ผมจึงขอความกรุณา ทางรัฐบาลผ่านท่านประธานไปว่า หากรัฐบาลส่งสัญญาณไปยัง คณะกรรมาธิการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งตัวประธานเป็นที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรี ให้มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนในการแก้ ระบบการเลือกตั้ง และ อำนาจหน้าที่ของสว ก็ผมมั่นใจว่า ความเชื่อมั่นประเทศจะกลับขึ้นมา นั่นในระดับชาติ ส่วนในระดับท้องถิ่น รัฐบาลได้แช่แข็งท้องถิ่นมาช้านาน มีข้อน่าห่วงว่า อาจขัดรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบสอง ที่บัญญัติว่า สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่รัฐบาลได้อาศัยอำนาจตามคำสั่งคสช.ที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่ออายุผู้บริหารจนเลยวาระการดำรงตำแหน่ง ถ้าอาจจะกล่าวเปรียบเลยก็อาจจะกล่าวได้ว่า อยู่กันจนรากงอก ซึ่งหากมีการเลือกตั้งท้องถิ่นในปีนี้ อย่างน้อย ผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากประชาชน จะได้เป็นตัวแทนประชาชนในการดูแลงบประมาณเงินกู้ เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องประชาชน ในชุมชนนั้นๆให้พ้น ให้ทันสถานการณ์ แต่หากปล่อยให้คงอยู่ในอำนาจในอำนาจต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็น่าเป็นห่วงเรื่องระบบธรรมาภิบาล ซึ่งรัฐบาลอ้างนักอ้างหนาว่า ให้ความสำคัญเรื่องนี้ แต่กลับไม่ปฏิบัติเสียเอง ผมจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปอย่างใกล้ชิด และ จะดูการตอบรับของรัฐบาลในข้อที่ท้วงติง เพื่อประกอบการตัดสินใจในการรับหลักการ ร่างพรบงบประมาณปี หกสี่ ต่อไป ขอบคุณครับท่านประธาน